สวัสดีค่ะสไตล์ยายนวลค่ะวันนี้เราจะมาทำน้ำพริกข่าค่ะ ข่าคั่วค่ะทุกคนนี่เป็นข่าแก่นะคะ ทุกคนนี่เครื่องปรุงเขาก็จะมีแค่นี้แหละค่ะมีข่าแก่แล้วมีกระเทียมแล้วก็มีหัวหอมนี่แหละค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาข่า หัวใหญ่ๆเนี่ยมาหั่นเล็กๆแบบนี้ก่อนค่ะทุกคนค่ะส่วนกระเทียมนี่เราก็จะมาหั่นแบบนี้ค่ะ หั่นเล็กๆแบบนี้ค่ะทุกคน ส่วนหัวหอมเราก็จะมาซอยอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ซอยบางๆนี้นะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเราก็จะเอา ข่าแก่ของเรานี่แหละค่ะไปคั่วก่อนนะคะทุกคน คั่วให้หอมๆก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันลงมือทำกันเลยค่ะทุกคน ค่ะกระทะตั้งไฟเสร็จแล้วก็กระทะร้อนแล้วก็ใส่ ข่าเราเลยนะคะทุกคนคั่วข่าเลยค่ะทุกคน ข่าเราก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าไม่หั่นเล็กๆเราก็ เอาไปปั่นก่อนก็ได้นะคะทุกคนข่าเนี่ย หรือเอาไปตำก่อนก็ได้ค่ะทุกคน บางคนเขาก็เอาไปตำเอาไปปั่นก่อน แต่ยายนวลทำง่ายๆเอามาคั่วไฟให้หอมเราชอบแบบคั่วค่ะมันหอม ไว้สุกๆข่าคั่วมันจะหอมนะคะทุกคน หอมแล้วค่ะทุกคน ข่าแก่จะหอมหอม ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่นี่แหละค่ะ หอมเจียวค่ะ เจียวหอมก่อนนะคะทุกคนเบาไฟก่อน นี่ค่ะ พอนะคะทุกคน เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ไปเพราะว่าถ้าไหม้แล้วขมค่ะ นี่ค่ะ พอเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเจียวกระเทียมต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันเดิมนี่แหละค่ะ ยายนวลใส่กระเทียมนี่2หัวใหญ่ๆนะคะทุกคน2หัวนี้ค่ะ หัวหอมก็ถ้วยหนึ่งค่ะ เหลืองมากไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวขม หอมมากเลยค่ะทุกคน เริ่มหอมแล้วค่ะเริ่มเหลืองแล้วค่ะทุกคน เหลืองมากกว่านี้ไม่ได้ค่ะ มันจะขมค่ะทุกคน เพราะว่ากระทะเขาร้อนอยู่แล้วนะคะ ไว้เหมือนกันนะคะทุกคน ค่ะนี่ ข่าที่เราคั่วไว้เราจะเอามาตำค่ะทุกคน ตำให้ละเอียดค่ะ นี่แหละค่ะ ตำข่าให้ละเอียดนะคะทุกคน ทางที่ดีต้องปั่นก่อนนะคะทุกคน มันจะได้ไม่ต้องตำนาน ใส่กระเทียมค่ะ นี่ค่ะ หอมค่ะใส่ลงไปเลย โขลกรวมกันไปเลยค่ะเนี้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โขลกรวมกันเลยค่ะทุกคน อันนี้น้ำตาลนะคะทุกคนใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ อันนี้ผงปรุงค่ะทุกคน ผงปรุง ผงนัวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกนะคะทุกคนเราใส่พริกป่นนะคะ อันนี้เราก็จะไม่ใส่พริกเยอะหรอกค่ะเพราะว่ามัน คือข่านี่เผ็ดอยู่แล้วนะคะทุกคนถ้าใครชอบเผ็ดก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ยายนวลกินเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะ เราก็จะใส่พริกป่นนิดนึงค่ะเพราะว่าข่าจะรสชาติจะออกเผ็ดร้อนนะคะ รสชาตินี้ก็ตามใจเรานะคะ ตาม ปากเราเลยอ่ะเราชอบรสไหน เดี๋ยวเราก็จะชิมก่อนนะคะทุกคนนี่ ชิมตามรสชาติเราที่เราต้องการเลยค่ะ ค่ะตัดเกลือค่ะ นี่ค่ะผัดอย่างนี้เลย ผัดให้แห้งหน่อยนะคะทุกคน ใส่น้ำมันน้อยๆผัดให้แห้ง เปิดไฟแรงไม่ได้เดี๋ยวพริกไหม้ไปค่ะทุกคน เราชอบรสชาติไหนเราก็ทำตามรสชาติของเราที่เราชอบนะคะทุกคน นี่ก็กินกับข้าวร้อนๆได้ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกข่าคั่วยายนวลค่ะทุกคน ค่ะวันนี้เมนูง่ายๆค่ะเมนูง่ายๆก็อร่อยได้ค่ะทุกคนข่าแก่ๆค่ะทุกคนช่วงนี้ข่าก็ถูกค่ะ ถ้าใครชอบกะปิก็ใส่กะปิได้นะคะทุกคนมันก็รสชาติก็อร่อยเหมือนกันขอแนะนำให้ข่าแก่นี้เอาไป ปั่นก็ได้ค่ะทุกคนมันจะทำง่ายหน่อยถ้าเราหั่นอย่างนี้มันจะโขกยากหน่อยนะคะทุกคนจะโขกนานนะคะวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ